เฒ่า จะแล้วธุระเจ้าไปเด้อนี่ ถ้าแล้วแล้วเจ้าก็มานั่งนำข่อยจักคราวได้เปียงข่อยมีเรื่องสิปรึกษาหารือเจ้า
เป็นหยังคือเป็นตาซีเรียสแต่เขา
ก็ซีเรียสตั่วเมื่อคืนน้องข่อยโทรมาลูกมันอยากได้เมีย ทางแม่เฒ่าก็อยากให้ไปขออยากให้ไปแต่ง เขาเจ้าอยากอายคนเด็กแนวเด็กน้อยเนาะมันก็ไปมาหาสู่กันไปนำกันไปไสก็ไปนำกันเพิ่นก็อยากอายคนจั่งซี้แหม
อยากได้ก็เอาตัวบ่อยากเอาเมีย
เอาจั่งใดมันบ่มีเงินพอบาทนี่เขาเจ้าสิเอาสองแสนพู้นน่ะ ก็ซั้นสิได้คิดยากติ
บ่ยาก บ่ยากเดี๋ยวมื้อนี้เราพาไปขอไปเจ้าไว้
เอาจั่งซั้นติ
พาไปขอไปเจ้าไว้พ่อให้พ่อแม่เขาดีใจให้เขาอุ่นใจเราก็เคยมีลูกสาวคือกัน
ก็แม่นอยู่นั่นล่ะวะ ไปขอไปเว้าเพิ่นไว้ให้เพิ่นได้อุ่นใจ ข่อยนอนบ่หลับเบิดคืนข่อยคิดนำมันมันก็ส่ำนั้นเนาะน้องข่อยก็เลย มันก็เทิงบ่สำบาย แนวผัวก็หาเงินผู้เดียวข่อยก็เข้าใจมันอยู่ดอก เอาจั่งซี้ข่อยก็สิโทรไปหามัน
เออไป
พาไปเว้าไปขอเพิ่นไว้เนาะ
เดี๋ยวข้อยสิพาไปเจ้าไว้ไปลุก